หอมหอมหอมสนานกันเด้อ
โอเคโอเค
เย้ผมไม่ใหญ่เอ้ย ไปเด้อ ให้ได้เด้อเข็มขัดมือนี่สวัสดีครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาพระเอกของผมนะครับเพราะว่าน้องจะไปเก็บตัวแล้ว ครับไปเก็บตัวก็ไม่ได้เห็นกันอีกเลยตั้งแต่วันจันทร์อังคารถึงวันศุกร์วันศุกร์ก็ไม่ได้เห็นอีกอยู่บนโลกใกล้ๆกับบัตรมันเต็มมันก็ตะวันเฮ้ยห้องมาเนี่ยเออนี่ครับพระเอกของผมนี่ อุ้ยฝ้าวไรฝ้าวไร ว่าอยากให้ชนะอยากให้ชนะ
เออ ขอบคุณมากอืม
ใจอยากให้มาหาทุกวันนะแต่ว่าอยากพักผ่อน
อืม
ตั้งใจต่อยไฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายให้ตะวันฉายมั่นใจตัวเองรู้ป่ะ
อืม
มั่นใจตัวเองเราระดับยอดมวยขนาดนี้มวยค่าตัวจะเป็นสิบล้านนะ
อืม
กว่าจะผ่านมาแต่ละไฟกว่าตั้งแต่เด็กๆความลำบากของเรา
อืม
เราซ้อมมาขนาดนี้แล้วอยู่มาหลักขนาดนี้แล้วเราต้องมั่นใจตัวเอง
ครับ
นอนพักผ่อนให้เต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรให้โล่งๆสมอง
อืม
นอนให้โล่งๆสมองให้ตั้งใจ พ่อแม่ก็รอมาดู เอฟ ซี เราค่ายมวยเรา ให้กำลังใจเราเต็มหมด ชนะเอาแซมเก็บแซมไว้นานๆไว้นานๆนะครับอ่ะกำลังใจ
ขอบคุณมากพี่
เพราะว่า นั่นแหละกันก็จะไม่ได้นี่ได้อีกสี่ห้าวันกันก็ต้องไปเก็บตัวไปเก็บตัว
ใช่ ด้วยพี่มา
ไปอยู่เจ็บตัวแล้วทีนี้อยู่พวกผมอยู่เราก็ไม่ได้เห็นกันอีกนอกจากมาค่าย
ใช่ใช่
มาค่ายก็ไม่เห็นอีกเพราะว่าต่อยเสร็จไม่รู้หายไปไหน นี่หาย
เก็บเก็บตัว
หายทีเป็นเดือนนี่เอาพี่น้อง
เก็บตัวเก็บตัว
เออนี่หายทีเป็นเดือนเออแต่นั่นก็ ผมจะมากอดเข็มขัดนะครับนะจำผมไว้เลยพี่กอดมันไฟก่อนนะไปเถอะเออแต่วันจะได้เข็มขัดปุ๊บผมสิวเขามากอดเอาผม
โอเค โอเค โอเค
อ่ะอีกรอบไป
โอเคพี่ขอบคุณมากครับครับ
ให้มั่นใจอย่าคิดมากนอนพักผ่อนให้เต็มที่
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะจำคำพี่หลองไว้ไม่ต้องกังวลเรา
เอาใหม่ โอเคขอบคุณมาก
ป้องกันแชมป์กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สี่ครั้ง
สี่ครั้งแล้วแล้วแต่ไม่ต้องซีเรียสแต่อย่าประมาทจำคำพี่หลองเลย
ไม่เยอะไม่เยอะสบายสบาย
อย่าประมาทแล้วก็ตั้งใจเอาเหลียกตาตีจ้องแล้วกันนะ ยืนแน่นเลย ใส่ยึกยึกยืนแน่นเลย กัดฟันอย่างแน่นเลย กัดฟันเด้เขาต้องกัดดิอย่าไปปล่อยเด้ ยืนจ้องเลย เอา ยายเอ้ยซอยน้องผมด้วยยายเอ้ย ซอยเด้อ ให้ได้เด้อเข็มขัดมือนี่ ถ้าได้แล้ว ยายขอเลยเด้อตะเกีย ไอ้น้องผมชนะยายบอกว่าวันฉลองอยากได้นาฬิกา
อืม
ได้บ่ บอกกันเซม เออนาฬิการุ่นนี้ก็ได้ เออสนาม ไอ้
เอาพี่ขอบคุณมากครับครับ
เอาไอ้มั่นใจแล้วไปแล้วไอ้น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ลงเวทีมาเราตั้งใจเอามั่นใจตัวเอง
อืม
ไปพี่ไปละ
โอเค อืม
หอมหอมหอม สนานกันเด้อ
โอเคโอเค
เย้